ม.อุบลติดตามโครงการการจัดการทุนทางวัฒนธรรมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีกสทช.อบรมแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องด้านการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพแม่ค้าดีใจหลังอุบลเปิดด่านชายแดนช่องเม็กติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สารพีหลานยายพิมพ์ทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยระวังจะหาพงหาผัวไม่ได้รู้เปล่าเราอะ เอ็งไปหาหนุ่มสองคนนี้มาจากไหนวะ คนหนึ่งก็บู คนหนึ่งก็บุญ
นั่นเพื่อน นี่เจ้านาย
เป็นลูกน้องแล้วไม่ดูแลแบบนี้เนี่ยคุณลาออกไปเถอะ
ผู้กองยุ่งกับบอดี้การ์ดผมอีกแล้วนะครับ ไปขึ้นรถ
ผู้สารพี เดี๋ยวผมไปส่ง
อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมา
เป็นไรหรือเปล่าคุณ
เมื่อไรก็เจอ
จะไปไหน
อะไรอ่ะ
คุณต้องอยู่ใกล้ๆผมสิ
ทุกนาที
แต่ผมคิดถึงคุณนะ
จะอยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
ไม่ว่าคุณจะทำกับผมขนาดไหน ผมก็จะไม่มีวันยอมแพ้
ถ้ามึงไม่ยุ่งกับกู ก็จะไม่มีใครต้องเดือดร้อน
เธอรอเรานะ เราจะรีบกลับมาหา
ต่อจากนี้ไปเราสองคนจะเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของเถากุหลาบ
พ่อแม่ตายฉันก็เสียใจนะเว้ยไม่ใช่ไม่เสียใจแต่จะให้ทำยังไงอ่ะให้เกลียดคนทั้งโลกแบบแกเหรอ
正义是罕见的
ทำไมทำกับผมแบบนี้
ตายไปเลย
ร้านใต้ล่าและอ้วนยินดีต้อนรับครับ
มีทอง20 กว่าล้านบาทเลยเหรอ
ม่าอยากให้ล่ามีอนาคตที่ดี
เธอเหนื่อยไหม
อีกนานไหมที่มึงจะหลบหลังพ่อแล้วปล่อยให้เขาทำร้ายคนอื่นจริงๆ
ถ้าเธอยังไหว ฉันไว้ เธอพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวัง
ล่ายังไม่รู้ชีวิตตัวเองเลยว่าจะไปทางไหนอ่ะ
ไหม
เราไม่ต้องบอกกับน้องเธอรู้ก็ได้นะว่าเราคบกันนะ
คงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งถอดใจได้หรือเปล่า
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป oneD
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ ช่องวัน 31 มีละครรักโรแมนติกคอมเมดี้มาให้ได้ติดตามกันค่ะ หัวใจรักพิทักษ์เธอ จะดีแค่ไหนถ้าทุกครั้งที่คุณเจอกับอันตรายแล้วมีคนมาคอยปกป้อง ช่องวัน 31 ส่งละครใหม่ หัวใจรักพิทักษ์เธอมาให้คุณได้อินได้ฟินได้จิ้นได้หิวหัวใจของแฟนละครที่ชอบเรื่องราวรักโรแมนติกคอมเมดี้กับการร่วมงานกันครั้งแรกของเคนภูมิภูมิและวิววรรณรสร่วมด้วยเพชรโบราณรินและแอนซิเรียมที่ช่องวัน 31 เรื่องราวรักวุ่นๆเกิดขึ้นเมื่อบอสหนุ่มสุดเนียบต้องมาร่วมมือร่วมใจกับบอดี้การ์ดสาวสุดแกร่งเพื่อขัดขวางแผนร้ายจากมนุษย์ป้าจอมโลภที่หวังจะฮุบมรดกหลานไปเป็นของตัวเอง ภารกิจรบก็หนักภารกิจรักก็ยุ่งความรักลุ้นๆของบอดี้การ์ดเฉพาะกิจกับบอสหนุ่มสุดเนียบจะลงเอยอย่างไรติดตามไปพร้อมกันในหัวใจรักพิทักษ์เธอทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:20 น.ดูทีวีกดเลข 31 ค่ะดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป oneD ค่ะรายงานสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบลจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 2,317 รายผู้ป่วยยืนยัน PCR 46 รายผู้ป่วย ATK ที่รักษา 2,271 รายติดเชื้อในพื้นที่ 2,307 รายต่างจังหวัด 10 รายผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม 2565 ผู้ป่วยสะสม 230,985 รายเสียชีวิต 254 รายรักษาหาย 212,905 รายกำลังรักษา 17,826 รายผู้ป่วยปอดอักเสบ 327 รายใส่เครื่องช่วยหายใจ 38 ราย เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจกันในวันนี้ค่ะทีมวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีต้อนรับผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่ติดตามโครงการการจัดการทุนทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชุดโครงการมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาพื้นที่นำทีมโดยดร.วศินทร์ โกมุตรองผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีผู้ประสานงานและผู้จัดการโครงการภายใต้การสนับสนุนของหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่บพท.ต้อนรับอาจารย์อิสรากันแตงอาจารย์พนิดาถปานากูลและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พลเดชชาวรัตน์ผู้ส่งคุณวุฒิในการลงพื้นที่ติดตามงานโครงการการจัดการทุนทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับทุนอุดหนุนการวิจัยในระยะที่ 3 ในปีพ.ศ. 2564 โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้รับทุนวิจัยต่อเนื่องระยะที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2559 และระยะที่ 2 ในปีพ.ศ. 2562 ซึ่งผลการดำเนินงาน 2 ระยะที่ผ่านมาได้รับคำชมสร้างความประทับใจให้แก่ทีมวิจัยเครือข่ายระดับมหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่ายเป็นอย่างยิ่งสำหรับกลไกการทำงานและเครือข่ายระดับมหาวิทยาลัยที่ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งและมุ่งมั่นที่มุ่งเน้นในการยกระดับผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารและพิพิธภัณฑ์ในอำเภอเขมราฐให้มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นรองรับการเป็นเมืองท่องเที่ยวของอำเภอเขมราฐและสามารถส่งมอบความสุขความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ดร.วศินทร์ โกมุตรองผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีผู้ประสานงานและผู้จัดการโครงการกล่าวว่าในนามตัวแทนทีมวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชุดโครงการมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาพื้นที่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติลงพื้นที่ติดตามงานโครงการการจัดการทุนทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี โดยกำหนดลงพื้นที่จุดที่ 1 วิสาหกิจวัฒนธรรมชูฮักเพื่อแลกเปลี่ยนการพัฒนาสินค้าวัฒนธรรมเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านชูฮักและโฮมสเตย์ร่วมพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนการพัฒนาสินค้าวัฒนธรรมร่วมกับผู้ประกอบการจุดที่ 2 เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านขุนภูรีปราสาทตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อชมนิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองเขมราฐและประวัติความเป็นมาจุดที่ 3 เยี่ยมชมแลกเปลี่ยนกับผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมฝ้ายฮักคราม จุดที่ 4 ร้านอาหารกาสลองเพื่อรับประทานอาหารกลางวันและพูดคุยกับผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมกาสลองจุดที่ 5 เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ตำบลเจียดวัดถ้ำพระศิลาทองตำบลเจียดอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี จุดที่ 6 เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านดงเย็น ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิได้ร่วมพูดคุยเพื่อถอดบทเรียน และให้ข้อเสนอแนะกับทีมวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อร่วมกันถอดบทเรียนการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ทีมวิจัยที่เกี่ยวข้อง ได้นำไปพัฒนาต่อยอดและสร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่ดี ให้มีคุณภาพและยั่งยืนต่อไปกสทช.ได้จัดการอบรมแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องด้านการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับผู้ประกอบการกิจการกระจายเสียงและเครือข่ายด้านการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ได้จัดอบรมแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องด้านการโฆษณาอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับผู้ประกอบการกิจการกระจายเสียงและเครือข่ายด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2565 ณ ห้องทับทิมสยาม 2 ชั้น 5 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้แก่พระราชบัญญัติองค์การจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช 2553 พรบการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. 2551 ประกาศกสทช.เรื่องการกระทำที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พ.ศ. 2555 และแนวทางการทำโฆษณาให้ถูกกฎหมายและไม่กล่าวอ้างสรรพคุณโฆษณาเกินความจริง แม่ค้าดีใจค่ะหลังอุบลราชธานีเปิดด่านช่องเม็กกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาที่มายาวนานนะคะต่างนำสินค้ากลับมาวางขายบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ หลังจากที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการเปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กอำเภอสรินธรและจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงอำเภอนาตาลเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้ข้ามไปมาหาสู่กันดังเช่นแต่ก่อนหลังมีการปิดประเทศเพื่อเป็นการสกัดกั้นการแพร่เชื้อการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ทั้งสองประเทศต้องมีการปิดพรมแดนนานถึง 2 ปีเศษ สำหรับบรรยากาศที่ด่านช่องเม็กเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้านานาชนิดมาวางขายกันอย่างน่าชื่นตาบานผู้เดินทางเข้าออกยังไม่มีมากนักคาดว่าในวันต่อๆไป ผู้คนจะเริ่มหนาตาขึ้นมาเรื่อยๆ ทางด้านนางดาลาวงอายุ 35 ปี แม่ค้าที่ด่านช่องเม็ก ร้านเจ๊ดาวผลไม้เปิดเผยว่า ตนเองขายผลไม้ที่บริเวณด่านช่องเม็กมาแล้วกว่า 5 ปี หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้มีการปิดจุดผ่านแดนถาวรมากว่า 2 ปี และบรรยากาศการค้าขายเงียบเหงามาก หลังจากที่มีการประกาศเปิดด่านช่องเม็ก ส่งผลให้ตนเองมียอดขายได้วันละ 10,000 ถึง 20,000 บาท ขนส่งสินค้าวันละ 10 ตัน ในตอนเช้าทุกวันจะมีรถ 6 ล้อ 1 คัน วิ่งขนผลไม้นำไปส่งขายอย่างประเทศเพื่อนบ้าน นางดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนต่างดีใจมากที่เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากที่เงียบเหงามานาน ตอนนี้ไม่มีใครกลัวโควิด -19 แล้ว แต่ทุกคนมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ที่เคร่งครัด สวมหน้ากากล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่าง
ด่านเปิดดีใจค่ะ ประชาชนอยู่นี่รอวันนี้มาโดนค่ะ เมื่อวานนี้คือล้างร้านล้างโฮงกันค่ะต้อนรับจะเปิดด่าน ค่ะ
มื้อนี้ค้าขายเป็นจั่งใดแหน่
คือคืนก็เก่าค่ะ เหมือนขายดีเหมือนตอนบ่ทันโควิดมานะคะ พอโควิดมานี่เงียบตอนเนี้ยเปิดด่านปกติแล้วค่ะขายดีย้านโควิดบ่ย้านค่ะ ย้านบ่มีกินหลายกว่าค่ะ เพราะว่าเราก็รักษามาตรการล้างมือใส่แมสรักษาตัวเจ้าของ ลูกค้ามาซื้อก็เขาก็ใส่แมสรักษาตัวคือกันค่ะบ่ย้านดอกค่ะ เป็นก็รักษาไปหายไปค่ะ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 29,850 บาท ขายออก 29,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 29,319 บาท 44 สตางค์ ขายออก 30,450 บาท ขอบคุณ www.glowtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 31 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 42 บาท 34 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 43 บาท 18 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 43 บาท 45 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:26 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:26 นาที คุณผู้ชมคะช่องวัน 31 ค่ะมีละครฟอร์มยักษ์มาให้ได้ติดตามกันค่ะสำหรับละครใต้หล้าทุกวันพุธพฤหัสบดี 20:20 น.ค่ะเตรียมรับแรงประทะระหว่างอำนาจและความแค้นในละครใต้หล้าละครดราม่าฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่จากช่องวัน 31 ที่จะมอบความหวังในชีวิตให้กับคุณผ่านเรื่องราวของครอบครัวความรักและคุณธรรมพบกับพระเอกมากฝีมือต่อธนภพกับการรับบทเด็กหนุ่มที่ถูกโชคชะตาเล่นงานจนชีวิตต้องเจอทางตันทำให้เขาต้องกลับมาทวงความยุติธรรมคืนพร้อมระเบิดอารมณ์ปะทะกับไบร์ทนรภัทรที่พลิกบทบาทมารับบทร้ายสุดขั้วในละครเรื่องนี้ร่วมถ่ายทอดความดราม่าสุดเข้มข้นโดยนักแสดงมากฝีมืออาทิเพลงขวัญณตยาเบนเรวิยานันท์รอมเหตระกูลตู่นพพลดวงดาวจารุจินดาต้องเหน่งรัดเกล้าเต๋าสโรชาอ๋อมสกาวใจภูริหิรันพฤกษ์โออนุชิตและเผือกพงศธรห้ามพลาดละครใหม่ใต้ล่าทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่องวัน 31 ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดีค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ